สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมมาหน้าสดขนาดนี้นะคะ แอนอยู่โรงพยาบาลค่ะ ก็วันนี้ก็เลยคิดว่าถือโอกาสนะคะ จะมารีวิวห้องที่กุ๊กใช้รักษาตัวในครั้งนี้กันค่ะ
PHETNADA Channel.
เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมถึงโดนแอดมิดในครั้งนี้นะคะ กุ๊กอะค่ะไปทานอาหารร้านหนึ่งมานะคะ แล้วก็ปรากฏว่าอีกวันหนึ่งเนี่ยก็ท้องเสียนะคะ ท้องเสียแบบหลายครั้งมากๆนะคะ แล้วก็แบบถ่ายเหลวด้วย แล้วก็ตอนแรกก็ไม่ได้อยากมาเนาะโรงพยาบาลเลยนะคะกะว่าเอ้ยก็ทานยาเองอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็หาย เพราะปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่แบบป่วยยากนะคะ ไม่ค่อยจะป่วยเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะใช้บริการโรงพยาบาลเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยใช้ประกันเนาะ <laughs> แต่ว่าคือมันแบบมันนอนไม่ได้เลยอะค่ะ ก็ต้องลุกขึ้นเข้าห้องน้ำตลอดเวลานะคะ ทานน้ำเข้าไปอ่ะก็ถ่ายอีกแล้วถ่ายเหลวอีกแล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจมาโรงพยาบาลตอนตี 4ค่ะทุกคน มาตอนตี 4นะคะ เพราะว่ามันนอนไม่ได้เลยจริงๆอะค่ะ มาปุ๊บเนี่ย ต้องบอกกันว่าตอนนี้ค่ะ โรงพยาบาลแรกที่กูไปอะค่ะ ก็เต็มนะคะ ห้องเต็มคืองงมากก็เขาบอกว่าเอ้ยถ้าถ่ายเหลวมากกว่า10 ครั้งอะค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องนอนโรงพยาบาลนะ แนะนำว่าให้นอน แต่ตอนนี้ที่โรงพยาบาลห้องเต็มเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าลองไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งไหมนะคะ ก็คือเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตนะคะ ทีนี้กูก็เลยลองโทรไปถามก่อนนะคะว่าห้องยังว่างไหมโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตเลยบอกว่าห้องเด็กหรือห้องผู้ใหญ่คะถ้าห้องเด็กอะเต็มแต่ห้องผู้ใหญ่ยังว่าง เราก็เลยสอบถามทางโรงพยาบาลแรกที่เราไปนะคะ เขาก็แจ้งว่าที่เต็มเนี่ยเพราะตอนนี้ RSV ระบาดในเด็กมากๆแล้วก็ไข้หวัดใหญ่ด้วยนะคะ ห้องก็เลยเต็มเลยตอนแรกนึกว่าเป็นเพราะว่าเต็มเพราะโควิดเนาะแต่ไม่ใช่เป็นเพราะ RSV นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็เลยได้มาที่โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตเนาะแล้วก็ได้มีการยื่นบัตรประกันนะคะ แน่นอนค่ะเราด้วยในฐานะที่กุ๊กเองก็เป็นตัวแทนกรุงไทยแอคซ่านะคะ เราจะไม่มีประกันสุขภาพของเราไม่ได้นะคะ กุ๊กก็ยื่นบัตรตัว iHealthy ไปเนาะก็หลังจากเช็คสิทธิ์อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณหมอก็ลงความเห็นว่าให้แอดมิดเนาะด้วยความที่เราถ่ายเป็นจำนวนมากถ่ายหลายครั้งมากๆนะคะ ก็เลยต้องนอนให้น้ำเกลือนะคะ แล้วก็เพราะว่าร่างกายเราสูญเสียเกลือแร่ไปเนาะทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาแจ้งห้องว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์ค่าห้องยังไง มีสิทธิ์รักษาเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งสิทธิ์ที่กุ๊กมีนะคะ ก็เป็นค่ารักษาเหมาจ่ายนะคะ แล้วก็ค่าห้องอยู่ที่ 9,000 บาท เพราะฉะนั้นนะคะกุ๊กก็สามารถเลือกค่าห้องได้ในราคาที่แบบดีงามนะคะ ทีนี้เจ้าที่ก็เลยถามว่าเราต้องการเลือกเข้าห้องแบบไหนนะคะไหนๆก็มานอนโรงพยาบาลแล้วนะคะ ก็เอาให้ดีไปเลย ก็เลยเลือกห้องเป็นแบบ President Suite นะคะ เป็นห้องที่แพงที่สุดในโรงพยาบาลนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าห้องที่แพงที่สุดเนี่ยเป็นยังไง ก็เข้าห้องมาปุ๊บนะคะ เราก็จะเจอห้องน้ำก่อนเลยนะคะ เป็นห้องน้ำผู้ที่มาเยี่ยมเราหรือคนที่มาเฝ้าไข้เรานะคะ หรือว่าแขกนั่นเองเนาะก็มีคนใช้อยู่นะคะ แล้วปุ๊บเนี่ยเดินเข้ามาต่อก็จะเป็นส่วนของโซนรับแขกนะคะ เป็นโซฟาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีฉากกั้นให้ด้วยนะคะ ฉากกั้นนี้ก็คือเป็นห้องนอนของคนที่มาเฝ้าไข้เรานะคะ แล้วก็มีทีวีให้ดูเรียบร้อยเลยนะคะ ห้องนอนแยกเลยนะคะ แล้วก็มีฉากกั้นตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะ เป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเวลามีพยาบาลหรือว่าหมอเข้าเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าตื่นอยู่ตลอดเวลาหรือว่ารู้สึกอึดอัดนะคะ ทีนี้เนี่ยตรงนั้นก็เป็นเตียงนอนนะคะเป็นเตียงนอนของคนไข้นะคะของกุ๊กเองเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโซฟารับแขกอีกตัวนะคะ แต่ว่าคนเฝ้าไข้กุ๊กเนี่ยก็คือไม่นอนที่ห้องนะคะมานอนโซฟาเนาะก็เลื่อนโซฟามานอนเนาะแล้วตรงนี้นะคะก็เป็นโต๊ะทานอาหารโต๊ะทานข้าวนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นมื้อเช้าของกุ๊กในวันนี้นะคะ ที่กุ๊กไม่ได้ถ่ายเอาไว้เนาะมันก็เลยเป็นสภาพนี้นะคะเพราะว่าทานหมดแล้วเนาะมื้ออาหารที่นี่คือดีมากๆเลยนะคะ ที่กุ๊กมานอนตั้งแต่เมื่อวานคือวันนี้เป็นวันที่กุ๊กจะได้ออกแล้วนะทุกคนถอดสายน้ำเกลือแล้วนะคะ ก็เลยถือโอกาสมารีวิวเนาะอันนี้เป็นมื้อเที่ยงของเมื่อวานนะคะกุ๊กได้ทานซุปข้าวโพดนะคะสปาเกตตี้ซอสกุ้งโดนัทแล้วก็น้ำขิงดีงามมากๆเลยอร่อยมากเลยใครจะบอกแต่ว่ายังทานได้น้อยอยู่เนาะเมื่อวานหลังจากนั้นพอมื้อเย็นนะคะกุ๊กก็จะได้เป็นซุปไก่นะคะแล้วก็อะไรสเต็กแซลมอนใช่สเต็กแซลมอนอร่อยแล้วก็บัวลอย แล้วก็เนี่ยมื้อเมื่อกี้นะคะมื้อเช้านี้ก็ได้กินเป็นหมี่สุกเนาะซึ่งสิ่งที่เขาให้เราเนี่ยแบบพรีเมียมมากๆหลังจากนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นพื้นที่เนาะเป็นครัว มีตู้เย็นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีของใช้มีซิงค์มีเครื่องทำกาแฟให้นะคะเครื่องทำน้ำร้อนแล้วก็ไมโครเวฟเนาะก็ในตู้นี้นะคะสุดยอดมากๆมีหมอนมีผ้าห่มมีหมอนข้างให้แบบจุกๆเลยเนาะก็นี่ก็ห้องน้ำของคนไข้นะคะกุ๊กเองนะคะนี่ก็เป็นห้อง ผู้ป่วยที่ถือว่า ใหญ่เลยนะคะ ซึ่งกุ๊กเองก็ไม่เคยนอนห้องที่ใหญ่ขนาดนี้เหมือนกันเนาะนี่ก็เลยถือโอกาสมารีวิวให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าการมีประกันเนี่ยมันพรีเมียมขนาดไหนเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนถือว่าห้องเนี่ยใหญ่ใช่ย่อยเลยใช่ไหมคะ ก็สำหรับตัวกุ๊กเองนะคะกุ๊กไม่เคยที่จะนอนห้อง ที่โรงพยาบาลที่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ อย่างกับโรงแรมเลยเนาะก็ความสะดวกสบายนี่คือแบบให้เลยนะคะ แบบ the best นะคะ แล้วก็โซนรับแขกเนี่ยก็คือเยอะมากๆเนาะถ้ากุ๊กอยู่ในช่วงที่แบบ มีคนมาเยี่ยมได้นะคะ ก็คือรับแขกจุกๆกันไปเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้กุ๊กอยู่ในช่วงที่แบบงดเยี่ยมนะคะ มีคนเฝ้าไข้ได้แค่1คนเท่านั้นนะคะ พูดถึงคนเฝ้าไข้เนาะก็ที่พักสำหรับคนเฝ้าไข้เนี่ยคือก็ดีเลยนะคะ มีเตียงแยกให้นะคะ มีตัวกั้นนะคะ แบ่งโซนให้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าห้องนี้เป็นห้องที่ดีมากๆ แล้วก็ใส่ใจมากๆเลยนะคะ ไหนจะโซนของ pantry เนาะที่จะมี ไมโครเวฟมีเครื่องทำกาแฟให้นะคะ แบบอำนวยความสะดวกสุดๆไปเลยเนาะ ก็ในมุมของกุ๊กเองนะคะ ห้องนี้ก็คือใหญ่ใหญ่มากๆ แล้วส่วนตัวก็คือไม่เคยที่จะได้เข้าพักรักษาตัวในห้องที่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยดีกว่าค่ะในการใช้ประกัน iHealthy เล่มนี้นะคะ ด้วยตัวกุ๊กเองอะค่ะเราค่อนข้างเห็นความสำคัญของประกันอยู่แล้วนะคะ เพราะงั้นนะคะประกันสุขภาพเนี่ยกุ๊กมีเอาไว้นะคะ เผื่อว่าเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เหตุการณ์ที่วันหนึ่งเนี่ยเราป่วยแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากได้รับการรักษาที่มันดีนะคะ ได้เข้าพักในที่ที่สะดวกสบายเนาะ เพราะว่าตัวกุ๊กเองอ่ะเคยผ่านประสบการณ์นะคะ ที่ต้องไปเฝ้าไข้คุณแม่นะคะ ในโรงพยาบาลรัฐมาก่อนนะเราก็รู้เนาะว่าการรักษาในโรงพยาบาลรัฐเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็คนเฝ้าไข้เนี่ยก็เป็นยังไงนะคะ ซึ่งผ่านมาหมดแล้วนะคะ เราก็เลยอยากที่จะปกป้องความเสี่ยงตรงนี้ แล้วก็อยากได้รับการรักษาที่ดีๆ ว่างั้นแหละเนาะ เพราะงั้นนะคะ ก็อยากจะมาย้ำให้ฟังกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ว่าประกันสุขภาพอะค่ะ มีเอาไว้แล้วมันดียังไง ก็สุดท้ายนี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าพยาบาลก็มาถอดเข็มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำเตรียมตัวกลับบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรอฝ่ายการเงินนะคะ ก็จะมาแจ้งค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนาะ แล้วก็ให้เขาอะค่ะ ให้ฝ่ายประกันของโรงพยาบาลนะคะ แฟกซ์เคลมไปทางฝ่ายประกันของบริษัทกรุงไทยแอคซ่านะคะ แล้วก็ในฐานะลูกค้านะคะ ก็จะได้ SMS นะคะ แจ้งว่าการเคลมครั้งนี้เป็นยังไงนะคะ ผ่านไปลุล่วงได้ดียังไงเนาะ ก็เป็นอันว่ารีวิวแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ใครที่เห็นว่าคลิปนี้ดีนะคะ แล้วก็มีประโยชน์สำหรับคนอื่นนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ในการผลิตคลิปดีๆนะคะ แล้วก็คลิปให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องประกันเนี้ยไปตลอดนะคะ ยังไงวันนี้ก็ไปละค่ะ บ๊ายบาย